ทีมวิจัยขุดค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ ตัวที่ 6 ของภูเวียง คาดว่าอาจเป็นสายพันธุ์ใหม่ของโลกที่มีขนาดใหญ่กว่าภูเวียงโกซอรัสสิรินธรเน่ถึง 2 เท่า โครงกระดูกที่พบมีลักษณะเฉพาะน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เนื่องจากมีโพรงในกระดูกช่วยลดน้ำหนัก ความยาวคาดว่าไม่ต่ำกว่า 20 เมตร นักวิจัยนำโดยดร.วราวุฒิสุธีธร เริ่มขุดค้นอีกครั้งหลังหยุดไปนาน 30 ปี ซึ่งล่าสุดพบชิ้นส่วนกระดูกสันหลังส่วนกลางกระดูกซี่โครงและฟันที่มีขนาดใหญ่ทีมงานคาดว่าการขุดค้นนี้อาจนำไปสู่การค้นพบสายพันธุ์ใหม่ และกลุ่มใหม่ของโลกขณะเดียวกันอุทยานแห่งชาติภูเวียงรวมกับหน่วยงานท้องถิ่น และกรมทรัพยากรธรณีเตรียมขอรับรองพื้นที่อุทยานธรณีขอนแก่น ให้เป็นอุทยานธรณีโลกจากยูเนสโก ซึ่งจะสอดคล้องกับการค้นพบฟอสซิลในครั้งนี้
ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับที่อยู่ในหลุมที่3เนี่ย เมื่อก่อนเราก็รู้ว่ามันเป็นซอโรพอดก็คือพวกกินพืชนะครับสมัยก่อนที่เราขุดไปตอนทีแรกเนี่ยเราคาดว่า มันน่าจะเป็นกลุ่มของ ภูเวียงโกซอรัสนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยเราก็ ขุดเปิดดูบางส่วน แล้วเนื่องจากว่ามัน มี ความสมบูรณ์น้อยในส่วนที่โผล่ออกมาเนี่ย แล้วก็หินมันแข็งมากๆนะครับเราขุดอยู่หลายครั้ง มันก็ไม่ได้เห็น เยอะขึ้นแล้วก็ยังไม่ค่อยเจอชิ้นสำคัญเพราะฉะนั้นเราก็หยุดไป30 ปี จนกระทั่งเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยนะครับ อาจารย์สุรเวช เขา กลับมาเรียนจบกลับมาทางด้านนี้แล้วก็ มาดูรายละเอียดของหลุมนี้ก็พบว่ากระดูกบางชิ้นที่เราขุดอยู่ที่นี่เนี่ย มันมีความต่างกับภูเวียงโกซอรัสนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มโปรเจกต์นะครับก็หัวหน้าก็จะเป็น คนเริ่มต้นในการที่จะของบประมาณ จากกองทุนซากดึกดำบรรพ์นะครับ
กองทุนทรัพย์ครับกองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์
แล้วก็ใน เราก็ขอไปตอนนั้นก็ 2-3 ปีอยู่ แล้วก็ได้งบมานะครับเริ่มต้นใน ปีนี้เมื่อต้นปี ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับก็ผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมทำการขุดด้วย แล้วก็มีดร.ไฮยันแล้วก็มีพวกที่ ร่วมเคยทำงานด้วยกันมาใน กลุ่มนี้ เข้ามาช่วยกันขุดเพราะฉะนั้นเราก็ สามารถขุดลึกลงไปได้จนกระทั่งเห็น หลายๆชิ้นที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย มีความสมบูรณ์ มากขึ้นนะครับ ซึ่งจากที่ทีแรกเนี่ย อาจารย์สุรเวชเขาก็สงสัยว่า ตัวนี้มันไม่น่าจะใช่ภูเวียงโกซอรัสพอเราขุดขึ้นไปแล้วก็มีส่วนต่างๆโผล่ขึ้นมาเยอะมากขึ้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะยืนยันได้ว่าโอเคมันมีความต่างอย่างมากจนกระทั่งเป็นคนละกลุ่มกับพวกนั้นนะครับแล้วก็มีความใกล้เคียงกับ กลุ่มอื่นๆซึ่งอาจารย์ป้องก็ไปดูว่ามันก็เหมือนกับแบคคิโอซอรัสแบคคิโอซอริด นะครับ ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่มี ขนาดใหญ่แล้วก็รูปร่างต่างไปกว่าภูเวียงโกซอรัสมาก โดยที่กระดูกที่ค้นพบเนี่ยก็จะมีลักษณะเด่นเฉพาะหลายๆอย่าง นะครับ อย่างขนาดเนี่ยมันก็ใหญ่มากกว่า น่าจะมากกว่า 2 เท่าด้วยนะครับ แล้วก็ ลักษณะของกระดูกซึ่งมี ขนาดใหญ่มากๆเนี่ยมันมีการ ลดน้ำหนักของกระดูกนะครับในกลุ่มของพวกนี้ ซึ่งต่างกว่าไปภูเวียงโกซอรัสก็คือ จะมีโพรงในกระดูกนี่สูงมาก เพื่อที่ทำให้ <coughs> กระดูกเนี่ยมันมีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรง ในการที่จะเป็นกระดูกชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็น้ำหนักไม่มากเกินไปนะครับ ตัวนั้นก็เป็นชิ้นที่เด่นอยู่ แล้วเราก็เจอจากกระดูกหลายๆชิ้นที่เราขุดเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราก็ยืนยันได้ว่าตัวนี้น่าจะเป็น ไดโนเสาร์ชนิดใหม่ตัวที่ 6 ของภูเวียงนะครับ เราก็เริ่มขุดมา แต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันก็จะ เราได้ตัวอย่างหลายๆชิ้นนี้ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องไปดูศึกษารายละเอียดเปรียบเทียบกับในกลุ่ม ของแบคคิโอซอริดพวกนี้ว่ากลุ่มนี้มันจะอยู่ตรงไหนในกลุ่มพวกอย่างนั้น แล้วก็มีความต่างกับตัวอื่นๆมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าเป็นสกุลใหม่หรือชนิดใหม่ แล้วก็อยู่ที่ไป ตรงอันดับที่ไหนในกลุ่มพวกอย่างอะไรอย่างนั้นนะครับ นั่นก็คือเป็นช่วงหนึ่ง ตอนนี้เราก็ดูแล้วว่า มันมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็น ไดโนเสาร์ตัวที่ 6 ของภูเวียงที่จะเป็นกลุ่มใหม่ด้วยนะครับ
ถือว่าเป็น สายพันธุ์ใหม่ของโลกเลยไหมครับถ้า
นี่คือสิ่งที่ ตอนนี้เราดูคร่าวๆเบื้องต้นเนี่ย นะครับ มันก็ คล้ายอยู่ในกลุ่มนั้น แต่ว่า ถ้าเราต้อง ศึกษารายละเอียด เราต้องเปรียบเทียบกับทุกชนิดที่มีอยู่แล้วที่เขา ตั้งแล้ว ในโลกนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่ง แล้วก็รายละเอียดพวกนั้นก็จะบอกได้ว่ามันต่างกับพวกไหนยังไงยังไงมากน้อยแค่ไหน มีโอกาส ถ้ามันมีมากอย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นชนิดใหม่ หรือว่าเป็นกลุ่มของ จีนัสใหม่เลยก็ได้ครับ อันนั้นก็เป็นอีกรายละเอียดที่เราจะ เปรียบเทียบต่อไป
ตอนนี้เราขุดไปได้ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเราขุดไปได้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็มีหลายชิ้นที่ เราขุดได้ก็คือ เราก็มองเห็นเกินครึ่งของแต่ละชิ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสว่ามันเพียงพอที่จะ ศึกษา แต่เราก็ยังอยากได้หลายๆชิ้นในหลายๆส่วนของพวกนี้ โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญอย่างเช่นหัวกะโหลกหรืออะไรพวกอย่างนั้นนะครับ เราได้ฟันของกลุ่มพวกนี้ หลายชิ้นอยู่ ซึ่งพวกนั้นก็ มีนัยสำคัญมากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ ที่เรามีอยู่เนี่ยก็มากพอสมควรนะครับ
กับชิ้นส่วนที่เราพบตอนนี้เราพบชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับ
ก็ ตอนนี้ ก็จะมีพวกกระดูกสันหลังนะครับกระดูกสันหลังส่วนกลางตัว นะครับกระดูกสันหลังส่วนคอนะครับหลายชิ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกระดูกซี่โครงซึ่ง
อืม
มันมีขนาดใหญ่มากๆเนี่ยซึ่งเราเห็นเพราะเราเห็นเนี่ยเราเปรียบเทียบกับที่เราเคยขุดมาแล้วเนี่ยอันนี้ใหญ่กว่ามากมากกว่า2เท่า นะครับเพราะฉะนั้นเราดูแล้วก็โอเคเรื่องขนาดก็ ต่างกว่าที่เราเคยพบมาแล้วทั้งหมดนะครับแล้วก็มีลักษณะก็คืออย่างโครงสร้างของมันที่มันจะ มีโพรงอยู่ในกระดูกเนี่ย ลักษณะที่มันจะต่างกว่าพวกนั้นชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีหลายๆอย่างที่เราพอจะบอกได้ว่าโอเคอันนี้เป็นกลุ่มใหม่แน่นอน เพียงแต่ว่าเมื่อเทียบกับในโลกแล้ว จะไปถึงระดับไหนยังไงนี้ก็ต้องรายละเอียดจากกลุ่มพวกนี้อีกทีครับ
ถ้าให้เปรียบเทียบตัวมันจะใหญ่ ใหญ่ประมาณไหนครับ กี่ตึกกี่ชั้นอะไร
ความยาวของตัวก็น่าจะ ประมาณไม่น้อยกว่า20 เมตรหรืออย่างน้อยก็20 เมตรจากขนาดของกระดูกอย่างเงี้ย และตอนนี้กลุ่มของพวกนี้เนี่ย ขาหน้ามันจะสูงเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะสูงใหญ่นะครับเรามีรูปให้ดู อย่างนี้อย่างข้างหลังอย่างเงี้ย นะครับว่าลักษณะของฟอร์มของตัวนี้เนี่ย ซึ่งมันจะต่างกว่าภูเวียงโกซอรัสมากๆเลย เพราะนั้นเราก็อยากจะ เห็นตัวอย่างอีกหลายๆชิ้นที่มันจะบอกลักษณะถึงว่าอย่างเช่น ตอนนี้เรายังไม่เจอส่วนของกระดูกขาหน้าขาหลัง นะครับ ถ้ามีพวกนั้นประกอบด้วยปุ๊บเนี่ยมันก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ